อืม ค่ะ พี่ทวนคำถาม นายหน้าเยอะหรือไปรษณีย์เยอะ แยกกันนะ นายหน้ากับไปรษณีย์ลองดูซิไอ้ที่เยอะจริงๆอ่ะเขาทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นไปรษณีย์หรือเปล่า เอาข่าวสารจากผู้ขายไปกระจาย แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวผู้ซื้ออยู่ตรงไหนไม่รู้ไปหาเจอเอาเองปลายทาง อันนั้นพี่นัทเรียกว่าไปรษณีย์ แต่นายหน้าจริงๆเขาไม่ได้ทำงานแบบนั้น นายหน้าจริงๆเขาต้องมีการเรียนการคัดกรอง เขาไม่ได้ส่งไปแบบนั้นหรอก เขากว่าจะเลือกออกมา หนึ่งโครงการเขาต้องรู้เลยว่าราคาเนี่ยมันแข่งได้ แล้วเขาต้องเอาราคานั้นน่ะมาขาย เขาถึงเรียกว่าเลือกราคาที่ขายได้มาขาย นั่นล่ะ และเขาก็จะมีกระบวนการคัดกรองสำรวจวิเคราะห์มากมาย การตลาดด้วยสำคัญ ไปจนถึงกลุ่มผู้ซื้อ นี่เขาเรียกว่านายหน้า แต่ที่ส่งส่งกันไปรษณีย์ชัดๆ